สามสิบหกจุดสี่ เลือดออกชอบชอบสีเหลือง ขออนุญาต
ได้ที่ผักยาก นี่ชิมได้นะคะ จัดการใหม่เร็ว อ่ะ กำจัดกระท้อนหน่อย น้ำผาสวย
นี่เปลี่ยนไหมเนี่ยหัวหน้าเปลี่ยน
ใหญ่จะเป็น อีเล่ หยี
เพื่อเผยแพร่นะครับ ผลงาน นะครับของ ชาวบ้านเรานะครับกระท้อน
อันนี้เนื้อจะเยอะเนื้อจะเยอะแล้วฟูหวานได้ยันเปลือกสมบูรณ์ต้องเป็นอย่างนี้นะจ๊ะหวานรสชาติ นี่เปลือกมันกินได้ยันเปลือกนะคะ ท้อนสวนสมบูรณ์อร่อย
พาปากไว้พาปาก อ่าแล้วพี่ไม่เปิดแนทจะกินไงอ่ะ